สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับหัวข้อของ iOS Programming อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาดูวิธีการสร้างตารางนะครับ ที่อนุญาตให้ผู้ใช้สามารถค้นหาข้อมูลได้นะครับ อย่างเช่นผมต้องการหาจังหวัดที่มีคำว่านครอยู่นะครับ ก็จะมีนครราชสีมานครศรีธรรมราชเป็นต้น เรามาลองดูวิธีการสร้างกันดีกว่านะครับ เริ่มต้นจากการสร้างตัว Xcode นะครับ ผมขอสร้างด้วย Single View ตั้งชื่อตาราง Searchable Table Demo ใช้ Storyboard ARC แล้วก็เซฟไว้นะฮะในการสร้างตารางอย่างแรกเรามาดูกันตรงนี้ก่อนนะครับ เข้ามาที่ viewcontroller.h นะครับ ผมต้องการที่จะ implement protocol ก็คือมีตัว search bar นะครับ เพื่ออนุญาตให้สามารถ search ข้อมูลได้ ถัดมาก็เป็น table view delegate แล้วก็ table view data source กลับมาที่ main storyboard ใน main storyboard ผมต้องสร้างตัว search bar นะครับ ใส่ตัว search bar เข้าไป ถัดมาก็เป็น table view แล้วใน table view ก็มี table view cell แล้วก็เลือกมาที่ inspector นะ แล้วก็ตรง style ผมเลือกแบบ subtitle แล้วก็ตั้ง identifier ชื่อว่า cells ให้สำหรับ prototype cell แล้วผมกลับมาที่ document view นะครับ ถ้าเกิดของท่านผู้ฟังไม่ได้มีตัว document view show ก็กดปุ่มตรงนี้นะครับ จะเป็นตัว on off ให้เรามาคลิกที่ table view แล้วก็กดปุ่ม control นะครับ ลากแล้วก็ไปปล่อยที่ view controller แล้วก็คลิกตรง data source แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะครับ คลิกที่ delegate ตัวนี้จะเป็นตัวบอกว่าเดี๋ยวเราจะต้องทำการ implement ตัว protocol ของ table view โดยที่โค้ดที่จะทำการ implement protocol ก็จะอยู่ใน viewcontroller.m นะครับ แล้วก็เราก็ทำเช่นเดียวกันกับตัว search bar ตัว delegate ถัดมาเราก็มาเปิดตัว assistant นะครับ แล้วผมลากตัว search bar เข้ามา ตั้งชื่อว่า search bar คลิกที่ table view แล้วก็ลากเข้ามา ตั้งชื่อว่า table view พอได้แล้วก็กลับมาเริ่มต้นเขียนโค้ดใน view controller ครับใน View Controller เราก็เริ่มต้นมาจากการสร้างตัวแปรสำหรับเก็บข้อมูลก่อนนะครับ ก็คือจะมี property อยู่ โดยที่ property ก็จะเป็นตัว array ชื่อว่า content โดยที่ข้อมูลที่เราจะเอามาใส่นะครับ เราลองมาดู ข้อมูลนะครับ ผมเตรียมไว้แล้วเป็นตัว plist นะครับ ซึ่งเป็นข้อมูลบางส่วนของจังหวัดในประเทศไทยนะครับ ผมก็ลากตัว plist เข้ามาใส่ไว้ในตัว project แล้วก็เลือก copy นะครับ กด finish มาดูข้อมูล plist กันก่อน ใน plist ข้อมูลของเราจะเป็นแบบ array โดยที่สมาชิกของ array ข้างในนะครับ แต่ละตัวก็จะเป็นข้อมูลของแต่ละจังหวัด อย่างเช่นสมาชิกตัวแรกนะครับ item 0 ผมเก็บจังหวัดนครราชสีมาทั้งชื่อไทยชื่ออังกฤษ โดยที่ข้างในนะครับจะเก็บเป็นแบบ dictionary โดยที่จะมี key ก็คือตัว อย่างเช่น province en นะครับ เป็น key ที่จะเก็บ value เป็นชื่อจังหวัดภาษาอังกฤษ region id ก็จะเก็บเป็นตัวภาคนะครับ แล้วก็เก็บเป็นรหัสคราวนี้เรามาดูว่าข้อมูลเหล่านี้เราจะเอาเข้ามาใช้ในตัวตารางยังไงนะครับ กลับมาที่ view controller เราก็มี content สำหรับกรณีที่เราต้องการสร้างตัวตารางที่สามารถที่จะให้ผู้ใช้กรองข้อมูลได้ เราก็จะมี content อีกตัวหนึ่ง ผมตั้งชื่อว่า filter content นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าทำไมต้องตั้งแบบนี้นะครับ ถัดมานะครับ ผมก็ต้องเขียนโค้ดในการอ่านค่าของตัว content มาจากตัว plist นะครับ โค้ดก็เป็นดังนี้นะครับ ก็คือเราสร้างตัว nsstring เป็น path ที่อ่านมาจาก main bundle นะครับ แล้วก็ main bundle ของเรานะครับ ชื่อของ plist ก็คือตัว provinces แล้วก็นามสกุลเป็น plist ถัดมานะครับในบรรทัดนี้ก็เป็นการเอาค่าที่อยู่ใน plist นะครับ มาเป็นค่าเริ่มต้นให้กับ array contents นะฮะ ถัดมานะครับตัว filter content ซึ่งถูกกำหนดให้เป็น mutable array ก็มีการ alloc init หรือว่าจะเขียนว่า new ก็ได้นะครับ ถัดมาก็เอาค่าที่อยู่ใน content นะครับ มาใส่ให้กับ filter content ลำดับถัดมานะครับ ก็จะเริ่มต้นด้วยการเขียนตัว table view protocol นะครับ หรือว่าตัว table view data source ก็ลำดับที่1นะครับ ก็เป็นการ สร้างตัว method TableView แล้วก็ number of rows in section ซึ่งตอนนี้ของเรานะครับข้อมูลจะเป็นแบบ section เดียว เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะนำไปใช้ก็คือจำนวนของข้อมูลที่ถูกฟิลเตอร์ก็เป็น filter content count ถัดมาก็จะต้องเขียนตัว TableView แล้วก็เป็น cells for row at index path วิธีการเขียนก็เหมือนปกตินะครับ เริ่มต้นมามีการสร้างตัวแปรตัวหนึ่งชื่อว่า cell identifier โดยใช้ระบุว่าตัวแปรตัวนี้มีค่าเท่ากับ cells ซึ่งก็คือค่า identifier ที่เราสร้างให้กับตัว prototype cell นั่นเองนะครับ ถัดมาจะเป็นการบอกเรื่องของการ dequeue นะครับ แล้วก็ตัวสำคัญจะอยู่ที่บรรทัดข้างล่างตรงนี้ว่าเราจะเอาข้อมูลของเรานะครับ ไปใส่เข้าไปในแต่ละเซลล์ตอนที่มีการแสดงข้อมูลในตาราง ก็จะเป็นโค้ดดังนี้นะครับ เราก็มีการทำการตรวจสอบก่อนว่าข้อมูลที่จะแสดงเนี่ยมีหรือเปล่านะครับ filter content count มีค่ามากกว่า 0 แสดงว่ามีข้อมูล ผมก็สร้างตัวแปร dictionary ขึ้นมาก่อน 1 ตัวให้เป็น current item แล้วก็เอา current item ตัวนี้นะครับ ตามค่าของ key ที่เราต้องการใช้มาใส่ให้กับตัว property ที่อยู่ใน cell อย่างเช่นในนี้ผมเอาชื่อจังหวัดภาษาไทยนะครับ มาใส่ให้กับตัว title แล้วเอาชื่อภาษาอังกฤษมาใส่ให้กับตัว subtitle อ่ะลองมารันโปรแกรมกันดูก่อน อ่ะคราวนี้เรารันไม่ได้ คราวนี้มาดูสาเหตุว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมมันถึงรันไม่ได้ ก็คือผมไม่ได้ทำการที่จะให้มีการ initialize ข้อมูลนะครับ คือพอ view did load สิ่งที่ผมต้องทำก็คือ เรียกตัว prepare content ขึ้นมานะฮะ จากนั้นลองรันดูอีกทีหนึ่งเราจะได้ชื่อจังหวัดต่างๆขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้ชื่อจังหวัด เพียงแค่ชื่อจังหวัดเหล่านี้นะครับ ณ ตอนนี้ยังไม่ได้มีการเรียงลำดับอะไรนะครับ ตามตัวอักษร ถ้าผมต้องการที่จะปรับปรุงส่วนของโปรแกรมเพื่อให้มีการเรียงลำดับจังหวัดตามตัวอักษร ผมสามารถเข้ามาแก้ที่ตัว Content ได้นะครับ งั้นสิ่งที่เราต้องการก็คือการเรียงลำดับข้อมูลของ Array Content ของเรา เพราะฉะนั้นเริ่มต้นมา สร้างตัว source descriptor ขึ้นมา สมมุติตั้งชื่อว่า sorter เป็น source descriptor alloc init with key Key ของเรานะครับก็คือตัว province th มาดูนะครับว่า province th คืออะไร กลับมาดูที่ property list ใน property list นะครับ เราเก็บเป็น array ของ dictionary นั้นตัว dictionary ตัว key ที่เก็บชื่อจังหวัดภาษาไทยชื่อว่า province th เพราะฉะนั้นตัว init with key ตรงนี้ก็จะเป็น province th นั้นถ้าเราอยากจะเรียงด้วยภาษาอังกฤษเราก็เปลี่ยนตัว th เป็น en ถัดมา ascending ผมก็ให้เป็น yes selector ของเราเรียงภาษาไทยเราก็ใช้ localize compare นะครับ แล้วถัดมาเราก็บอกว่าอ่ะงั้น content คราวนี้จะเท่ากับตัว content ที่มีการเรียงลำดับก็สั่ง sort array using descriptors แล้วก็บอกว่าเป็น sorter นะฮะลองรันดูนะครับ คราวนี้จะเห็นได้ว่าชื่อจังหวัดนะครับ จะเรียงตามตัวอักษรของภาษาไทยแล้วนะครับ ถัดมามาดูวิธีการเขียนโค้ดสำหรับการ Search ตอนนี้ถ้าเราพิมพ์อะไรเข้าไป อย่างเช่นคำว่านคร ก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ มาดูว่าโค้ดสำหรับการ Search จะต้องเขียนยังไงบ้างโค้ดของการ Search ก็คือการ implement ตัว method 1 ตัวที่อยู่ในโปรโตคอลมาดู method นั้นนะครับ method นั้นชื่อว่า SearchBar โดยที่เช็คว่า text did change ก็คือเมื่อไรก็ตามที่ข้อมูลในช่อง SearchBar มีการเปลี่ยนแปลง ก็จะให้ทำอะไร สิ่งแรกนะครับ เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงเราจะทำการลบข้อมูลทุกอย่างที่อยู่ใน filter content ออกให้หมดก่อนนะครับ เราก็ใช้ตัว method ชื่อว่า remove all objects นะครับ ส่งตัวนี้เข้าไปให้ที่ object ตัว filter content ถัดมาเราก็เช็คว่าถ้าความยาวของ text ที่เราพิมพ์เข้าไปใน SearchBar มีค่าเท่ากับ 0 แสดงว่าเราไม่ต้องการฟิลเตอร์อะไรเลย เราก็ให้แสดงข้อมูลทุกตัวงั้นการแสดงข้อมูลทุกตัวก็คือการเอา content นะครับ ข้อมูลเริ่มต้น ทั้งหมดใส่กลับเข้ามาให้ที่ filter contents แต่ถ้าผู้ใช้มีการพิมพ์ข้อมูลอย่างเช่น พิมพ์คำว่านครเข้าไปนะครับ เราก็จะทำการฟิลเตอร์โดยใช้ตัว predicate นะครับ predicate ผมตั้งชื่อว่าเป็นตัว criteria แล้วตรง predicate with format นะครับ มาดูทีละส่วนนะครับ ตรงนี้ผมเริ่มต้นบอกว่า province Thailand นะครับ Contain ตัวนี้ก็คือหมายความว่าอย่างเช่นผมพิมพ์คำว่านครเข้าไปเนี่ยขอให้ชื่อจังหวัดภาษาไทยมีคำว่านครไม่ว่าจะอยู่ข้างหน้าอยู่ตรงกลางอยู่ข้างหลัง อย่างเช่นถ้าอยู่ข้างหน้านครศรีธรรมราช ส่วนจังหวัดสกลนครก็มีคำว่านครเหมือนกัน แต่ว่านครจะอยู่ข้างหลังก็ให้แสดงออกมา และถ้าผมต้องการที่จะให้ตัว SearchBar สามารถค้นหาข้อมูลได้ไม่ว่าจะพิมพ์ชื่อเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ ผมก็ใส่เงื่อนไข or เข้าไปว่าอ่ะ เกิดผู้ใช้พิมพ์คำว่า BURI ก็คือจะหมายความว่าจังหวัดที่ชื่อภาษาอังกฤษมีคำว่าบุรีก็ ให้แสดงออกมาด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวไวยากรณ์ของ predicate with format ก็จะเขียนเป็นเช่นนี้ โดยที่ค่า 2 ตัวที่เราจะผ่านเข้าไปเป็นตัว format นะครับ ก็คือตัว search text นั่นเอง พอได้ตัว predicate แล้วเราก็เอาตัว predicate นะครับ มาใช้กับตัว content ตรงนี้ ก็คือ content filter โดยใช้ predicate ชื่อว่า criteria พอได้ออกมาปุ๊บ ก็เอาค่า array ตรงนี้จะ return ค่ากลับมาเป็น array แล้วเราก็เอา array ตัวนี้อย่างเช่นจังหวัดที่มีคำว่านครอยู่ก็อาจจะมีประมาณ 4-5 จังหวัด เราก็เอาค่านี้มา add เข้าไปให้กับตัว filter content ถัดมาก็จะเป็นการ ให้ reload data ที่อยู่ใน table view เพื่อที่ตัว table view จะได้ refresh ตัว data ให้เป็นปัจจุบัน ลองมารันดูนะครับ คราวนี้ผมพิมพ์คำว่า นครเข้าไปเห็นไหมครับ ก็จะแสดงจังหวัดที่มีคำว่านครอยู่ ไม่ว่านครจะอยู่ข้างหน้า อย่างเช่น นครราชสีมา หรือว่านครอยู่ข้างหลัง ก็ได้ หรือว่าผมจะ ค้นหาเป็นแบบภาษาอังกฤษจังหวัดที่มีคำว่าบุรี อย่างเช่น กาญจนบุรีนะครับ บุรีที่เป็นภาษาอังกฤษ หรือว่าบุรีรัมย์ นะครับคราวนี้สังเกตนะครับ ว่า คำว่าบุรีที่พิมพ์เข้าไป ไม่ว่าจะพิมพ์ตัว B ตัวใหญ่หรือ B ตัวเล็กนะครับ ก็จะได้คำตอบเหมือนกัน อย่างเช่น กาญจนบุรีตรงนี้เป็น B ตัวเล็ก พอบุรีรัมย์นะครับ จะเป็น B ตัวใหญ่ ตรงนี้นะครับ จะมาจากโค้ดตอนที่เราเขียน ใน predicate ตรงจังหวัดภาษาอังกฤษผมพิมพ์คำว่า province en แล้วพิมพ์คำว่า contains ก็คือมีค่าแบบนี้อยู่ แล้วตามด้วยวงเล็บแบบสี่เหลี่ยม แล้วก็มีตัว c ข้างใน วงเล็บสี่เหลี่ยมแล้วก็มีตัว c ข้างในจะบอกว่าตัวนี้เป็นให้เป็นการเปรียบเทียบแบบ case insensitive ก็คือไม่สนใจตัวใหญ่ตัวเล็ก เพราะฉะนั้นตอนที่พิมพ์บุรีเข้าไปไม่ว่าจะพิมพ์บุรีตัวใหญ่ตัวเล็ก ก็จะให้ผลเหมือนกันนั่นเอง แต่คราวนี้สมมุติว่าพอเรา search ข้อมูลเสร็จแล้ว เราต้องการให้คีย์บอร์ดตรงนี้หายไปหลังจากกดปุ่ม Search เราจะทำยังไงได้บ้าง ณ ตอนนี้ถ้าผมกดปุ่ม Search ก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ฉะนั้นเราต้องทำการ implement ตัว method อีกตัวหนึ่งนะครับของตัว search เพื่อให้คีย์บอร์ดหายไป method นั้นจะชื่อว่าตัว search bar search button click search bar search button click นะครับ แล้วโค้ดที่ใส่ข้างในก็คือตัว search bar ของเรานะครับ ให้ resize first responder ก็คือให้ปิดคีย์บอร์ดนั่นเอง ลองรันดูอีกที ผม search คำว่าบุรีนะครับ แล้วกด search คราวนี้คีย์บอร์ดก็จะหายไป คราวนี้เราลองมาดูว่าถ้าผมกดตัว clear ตัวฟิลเตอร์ตรงนี้นะครับ พอเคลียร์ฟิลเตอร์คราวนี้ข้อมูลทุกอย่างก็จะกลับมาใหม่ แต่ว่าคราวนี้ปุ่ม Search ตัวนี้จะเป็นตัว disable ไป ซึ่งถ้าผมต้องการที่จะปิดคีย์บอร์ดคราวนี้ผมจะทำยังไง เพราะตอนนี้คีย์บอร์ดบังข้อมูลไปประมาณครึ่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นผมจะต้องมีกฎเกณฑ์บางอย่าง อย่างเช่น ถ้าผู้ใช้ไปเลือกที่จังหวัดใดจังหวัดหนึ่ง อย่างเช่นผมกดที่กำแพงเพชรก็ให้คีย์บอร์ดปิดไป เราทำอย่างนี้นะครับ ผมต้องสร้างตัว method อันหนึ่งที่เป็นของ UITableView Delegate นะครับ ก็คือตัว UITableView Delegate จะทำงานก็ต่อเมื่อผู้ใช้มีการกดไปที่แถวใดแถวหนึ่งนะครับ ในกรณีนี้ โดยที่ method ตัวนั้นจะชื่อว่า TableView did select row at index path did select row at index path คือตัวนี้ก็คือพูดง่ายๆ ถ้าผู้ใช้มีการกดไปที่แถวใดแถวหนึ่งของข้อมูลในตารางจะให้ทำอะไร ผมก็บอกว่าให้ search bar ก็ resize first responder ซึ่งถ้าดูแล้วโค้ดตัวนี้นะครับ ก็คือโค้ดสำหรับการปิดคีย์บอร์ด ซึ่งจะเหมือนกับตัวนี้ที่เราเขียนเลยนะครับ เหมือนกันคำสั่งภายใน ลองรันดู นี้ผมพิมพ์คำว่าบุรีนะครับ search ไปปิดเรียบร้อย พอคลิกเคลียร์ข้อมูลคราวนี้ไปกดที่จังหวัดกำแพงเพชร ก็ตัวคีย์บอร์ดก็จะหายไป เห็นไหมครับ วิธีการสร้างตัวตารางที่อนุญาตให้ผู้ใช้ search ข้อมูลได้ก็ไม่ได้ยุ่งยากเลย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสต่อไป ขอบคุณครับ